เป็นต้อลมหรือเปล่า ลองเช็คกันดูนะคะ ต้อลมคือโรคตาชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นเนื้อเยื่อบางๆ สีขาวปนแดง ยื่นจากเยื่อบุตาขาวเข้าไปในกระจกตาบริเวณตาดำ เกิดจากการระคายเคืองเรื้อรัง เช่น โดนลม โดนฝุ่น แสงแดด หรือรังสี UV เป็นเวลานาน ลักษณะของต้อลม เห็นเป็นเนื้อเยื่อบางๆ หรือเนื้อเยื่อสีขาวขุ่นบริเวณหัวตา ใกล้จมูก บางครั้งอาจมีเส้นเลือดเล็กๆ แทรกอยู่ ซึ่งในระยะแรกจะไม่ลุกล้ำเข้าไปในบริเวณตาดำ แต่หากปล่อยไว้อาจเป็นต้อเนื้อได้ อาการคือแสบตา เคืองตาเหมือนมีฝุ่นเข้าตา ตาแดงเป็นๆ หายๆ น้ำตาไหลง่ายเมื่ออยู่กลางแดดหรือเจอฝุ่น มองภาพเบลอเล็กน้อย ถ้าต้อลมลามเข้าไปใกล้ตาดำมาก สาเหตุหลักๆ เลยก็คือ ถูกแสงแดดจ้า รังสี UV ทำร้าย หรือโดนลมแรงๆ ฝุ่นละออง หรือฝุ่นควันสะสม หรืออยู่ในที่กลางแจ้งเป็นเวลานาน เช่น กลุ่มชาวสวน ชาวนา หรือช่างก่อสร้างเป็นต้นนะคะ หากสนใจข้อมูลดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ และกดแชร์ให้ร้านหมอแว่นตาสาขาสามพรานด้วยนะคะ